สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือนะคะ แม่วงเดือนช้างป่าแฟมิลี่นะคะ สวัสดีนะคะ วันพุธที่สดใสนะคะ วันนี้นะคะ พาน้องอ้วนกับคุณแม่วงเดือนนะคะ มาสปาโคลนนะคะข้างหลังลงช้างของเราเหมือนเดิมนะคะ นี่มาดูกันนะคะว่าใครจะสนุกกว่ากันนะคะ ระหว่างแม่กับลูกนะคะ ดูจากการเล่นนะคะ ไม่มีใครยอมใครนะคะ คุณแม่วงเดือนก็ไม่ยอมลูกเลยนะคะ ดู อันนี้ก็คือน้องอ้วนนะคะ ไม่เหงาเลยนะคะ มีแม่เหมือนมีเพื่อนนะคะคุณแม่นะคะ เต็มที่กับน้องดู ยังจะอยากลอดท้องแม่อีกนะอ้วนดูนะคะ โตขนาดไหนนะคะ ผมก็อยากจะลอดท้องแม่ดูน้องอ้วนนะคะ แม่ก็รักลูกนะคะ ตามใจลูกจ้าดู ลอดจนได้นะคะนี่ เป็นบ่อนะคะ ที่ควานไม้นะคะเขาขุดไว้เนาะแล้วก็เปิดน้ำใส่นะคะ ไว้ให้คุณแม่วงเดือนนะคะ กับน้องอ้วนนะคะ ได้เล่นนะคะ ให้เขาได้ผ่อนคลายนะคะ ดูคุณแม่วงเดือนนะคะ นางแบบเต็มที่นะคะ เต็มที่กับลูกมากนะคะ ลูกก็มีความสุขเนาะ มีความสุขไปด้วย แล้วก็รู้สึกปลอดภัยไปด้วยนะคะ เล่นกับแม่นะคะ ดูน้องอ้วน ดูแม่กับลูกนะคะ ไม่ต่างกันเลยนะคะ นี่ฮานะคะ นี่ดูดากใหญ่ๆ โอ้โห ขึ้นนะคะ ขึ้นหัวแม่เลยนะคะ ดูน้องอ้วนแบบ มีความสุขนะคะ ในการเล่น อันนี้ก็คือช่วงเวลานะคะ ในการปล่อยนะคะ ให้เขาได้อิสระนะคะ ให้เขาได้เล่นนะคะ เขาจะได้ไม่เครียดนะคะ อันนี้คืองานของเรานะคะ ที่มาของแม่ลูกสายธรรมชาตินะคะ นี่ก็คือสายธรรมชาตินะคะ ก็คือปล่อยให้เล่นแบบอิสระนะคะ ทางนี้ทั้งนั้นก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียด้วยนะคะ ดู <laughs> โอ้ยแม่กับลูกนะคะ ดูสภาพนะคะ ดูสภาพน้องอ้วน น้องอ้วนโชว์ดากนะคะ โชว์ดาก ดากใหญ่ๆนะคะ ชอบลอดท้องแม่นะคะ น้องบุญเหลือนะคะ อันนี้คือการทำงานนะคะ ดู แม่ก็หมุนตามลูกเนาะ โคลนกระเด็นนะคะ กระเด็นโดนกล้องเลยนะคะ ถ่ายหลายๆมุมนะคะ หลายๆมุมให้ได้ชมกันนะคะ ว่าเวลาน้องกับแม่เล่นเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกมุมนึงนะคะ ดูน้องอ้วน แม่กับลูกไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ แม่ก็เต็มที่นะคะ เป็นเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนให้กับลูกนะคะ ลูกก็เลยแบบมีความสุขนะคะ ชอบเล่นของสูงนะคะ บุญเหลือ ก้มนะคะ ก้มหัวแบบให้ลูกแบบขึ้นได้อย่างถนัดนะคะ รักลูกมากนะคะ รักลูกนะคะ แต่เวลาหนีนี่โอ้ยตัวใครตัวมันเด้อคุณแม่ว่าอย่างนี้นะคะ วันนี้นะคะน้องบุญเหลือกับคุณแม่วงเดือนก็เดี๋ยวจะไปผูกนะคะ แยกนะคะ คนละที่กันนะคะ เพราะว่าที่โรงช้างของเราวันนี้อาจจะมีการต่อเติม หมายถึงว่า ตรงที่นอนนะคะ บริเวณพื้นดินนะคะเจ้าของช้างนะคะ จะเทดินนะคะ เพื่อเสริมนะคะ เสริมพื้นที่ให้คุณแม่กับน้องได้นอน อย่างสบายขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นแบบยังไงอะ เป็นแบบนูนๆนะคะ คล้ายๆหลังเต่านะคะ เดี๋ยวเขาจะเอาดินมาเทเสริมนะคะ ก็เลยต้องแยกน้องกับแม่นะคะ ไปผูก เพราะว่า ต้องผูกมันไม่มีที่ผูกที่ คือความหมายนะคะ ไม่มีที่ผูกที่เดียวกันนะคะ ข้างนอกนะคะ ต้องผูกแยกกันนะคะ น้องอ้วนก็จะไปผูกที่บ้านของวิควานน้องอ้วนนะคะ ส่วนแม่วงเดือนก็จะไปผูกที่ บริเวณที่แม่ควานเคยไลฟ์สดนะคะ บริเวณต้นไผ่นะคะ ตรงที่น้องโมเมเขาจะไปสร้างบ้านนั่นนะคะ ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราทำงานตรงนี้เสร็จนะคะ ก็จะแยกย้ายกันตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะกลับมาเจอกันอีกนะคะ ก็จะกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ แยกกันแค่ช่วงตอนกลางวันนะคะ วันนี้นะคะ ดูคุณแม่ คุณแม่แบบเต็มที่มากนะคะ เต็มที่จริงๆ <laughs> เต็มที่นะคะ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะคะ ถ่ายให้เห็นหลายๆมุมนะคะ ดูน้องอ้วน โอ้โห สนุก สนุกนะคะ คึกคึกคักคักกันใหญ่เลยนะคะ ดูแม่วงเดือน โอ้โห เนาะ ดู อ้วนเขาจะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้นะคะ ดู <laughs> เต็มที่นะคะ มีเสียงออกแล้ว พี่ควานบอกว่าพอแล้วนะคะ ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวคุณแม่จะเตลิดนะคะ เดี๋ยวจะไม่ให้จับนะคะ เดี๋ยวแม่ควานนะคะ จะตัดคลิปตรงนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปเจอกันนะคะ ตรงที่บริเวณต้นไผ่เลย ดูน้องอ้วนวิ่ง <laughs> นี่นะคะ ก็มาอยู่ตรงที่บริเวณต้นไผ่แล้วนะคะ ดูอาการคุณแม่วงเดือนนะคะ อาการที่อยู่กับลูกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ พอไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะ นี่ค่ะ อาการนะคะ
มามามา มา เดินมา มาเลยมา มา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 เลยมาเลยมา มาเลยมา มาเลยมามาดี ดี อ่ะ อ๋อ
อาการแบบนี้เขาเรียกว่าอาการอะไรนี่
ว่าง
ว่าง <laughs> พาคุณแม่วงเดือนนะคะ มาผูกไว้นะคะ ที่กกหลัก เนี่ยค่ะ ตรงต้นไผ่นะคะ เพราะว่าที่โรงช้างของเรานะคะ
ต่อเติม
เจ้าของช้างนะคะเขาเทดินนะคะ เสริมนะคะ ตรงที่กกหลักนะคะ คุณแม่วงเดือนกับน้องอ้วนนะคะ น้องอ้วนก็ไปผูกนะคะที่บ้านนะคะ พี่ควานของน้องนะคะ แม่วงเดือนก็มาผูกตรงนี้ก่อนนะคะ ตอนเย็นเดี๋ยวก็ไปเจอกันนะคะ นี่คืออาการ ว่าง
บ้างก็ วางเรื่องรถเรื่องอะไร
อาจจะคิดถึงลูกนะคะ เพราะว่าเคยเจอกันทุกวันนะคะ แต่ว่าตอนเย็นก็ได้เจอกันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้รถไปเทดินก่อนนะคะเสริมนะคะ ตรงที่นอนของคุณแม่วงเดือนกับน้องอ้วนนะคะ อันนี้คืออาการนะคะ มาอัปเดตนะคะ ไม่ได้แยกกันแบบ อย่างนั้นนะคะ เพราะว่า มันมีเหตุจำเป็นเนาะเดี๋ยวต่อเติมนะคะ ที่นอนให้คุณแม่กับน้องอ้วนเสร็จก็เดี๋ยวจะเอาไปผูกนะคะ ช่วงตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นเดี๋ยวแม่ควานจะ ถ่ายคลิปนะคะ อัปเดตอีกทีนึงนะคะ อาการคิดถึงลูกนะคะ แล้วก็เสียงรถเสียงอะไรด้วยนะคะรถเทดินนะคะ เยอะมากนะคะ วันนี้นะคะ วิ่งแบบวุ่นวายกันเลยทีเดียวนะคะ น้องอ้วนก็อยู่ที่บ้านพี่ควานของน้องนะคะ อยู่ใกล้ๆกันค่ะ ตรงกันข้ามกับ บ้านเจ้าของช้างนั่นแหละค่ะ อยู่ใกล้ๆนะคะ ไม่ไกลจ้า อาการก็จะประมาณนี้นะคะ อาการของคุณแม่นะคะ <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ มารอชมนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เทดินใหม่นะคะ เสริมนะคะ เสริมพื้นที่ตรงบริเวณที่คุณแม่อยู่นะคะ ตรงเขานอนนะคะ เพราะว่ามันเดี๋ยวรอดูนะคะ รอติดตามนะคะ ตอนเย็นนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวแม่ควานจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ อันนี้ก็มาถ่ายคุณแม่วงเดือนนะคะ ให้ชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพายบุญเหลือนะคะ แม่วงเดือนช้างป่าแฟมิลี่ด้วยนะคะ เจอกันนะคะ ตอนเย็นเดี๋ยวแม่ควานจะมาอัปเดตให้ชมนะคะวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า